ตั๊กก้าพาไปวันนี้ อุดรธานีจ้า อุ๊ยแดดดีมากเลยค่ะ แต่ว่าอากาศเย็นนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงอุดรนะคะ แวะนอนพักข้างทางเพราะว่าออกเย็นมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นี่เลย บ้านไร่พิกุลรีสอร์ทอยู่ที่อำเภอพิมายค่ะ ที่โคราชค่ะวิที่พักดีมากขออนุญาตรีวิวเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ กาแฟดีมากๆเลยค่ะนี่ กาแฟก็คือเลิศอากาศก็คือดีบรรยากาศก็คือดี เข้ามาในพิมายนะคะ เข้ามาจากถนนเส้นหลักประมาณ 5 กิโลเมตรแค่นั้นเองค่ะไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันตอนนี้สายแล้วนะคะ 11 โมงแล้ว ฉันยังอยู่นี่อยู่เลยจากโคราชจากสถานีถัดไปนะคะ เราจะไปกันที่คำชะโนดอุดรธานีจ้า ถึงแล้วจ้าคำชะโนดไม่ได้มานานก็ทำใหม่หมดแล้วนะ ต้องมีแบบว่ารับบัตรคิว ผ่านทางเข้า จุดวางรองเท้าเป็นระเบียบ สวยงาม เฮ้ ไม่ต้องถอดรองเท้าตากแดดแล้วนะจ๊ะ เฮ้มีป้ายบอกด้วยเก๋อยู่นะ
เก่าเอามาเป็นของใหม่ให้ท่านบูชาโดยเด็ดขาดจะประดิษฐ์และทำไว้ใหม่ตลอดครับเรียนเชิญเลือกบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยไว้คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเองและครอบครัวบายสีพญานาคไว้เสริมดวงบารมีและโชคลาภบายสีเปิดทรัพย์5
เหมือนเดิมก็คือคึกคักเหมือนเดิมค่ะ คนเพียบเลย นี่มี คันเดิมมาคืนด้วย
นิ้วไว้เสริมบารมี
ไปค่ะ มาแล้วค่ะ มาทันจ้ารอบนี้ บูชาท่าน5 เศียรเลยค่ะพ่อปู่แม่ย่า คำชะโนดตอนนี้4 โมงค่ะ ก็ปิด4 โมงครึ่งนะ มากันได้นะคะ แล้ววันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ 26 องศา ดีมาก นี่กำลังเดินเข้าและ เดินผ่านสะพาน กำลังเข้าไปบูชาท่านแล้วค่ะ ไปกัน อันนี้ถวายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำ พ่อปู่แม่ย่านะคะ กลับไปบูชาพานบายศรีกลับไปบูชาที่บ้านค่ะ สวยเลยนี่ ไปกันต่อไปต่อไปนะคะวันนี้จะ5 โมงแล้วไปค่ะ ให้อาหารปลาที่คำชะโนดค่ะ ปลาที่นี่ก็คือหมุนหมุนกล้องไปทางโน้นนิดนึงได้ไหมคะ ปลาที่นี่ก็คือ <laughs> กินแบบนิ่งๆ เพราะว่า กินทั้งวันเลยจ้ะแล้วตัวใหญ่มาก กินแบบนิ่งๆมากเลยค่ะ นิ่งแบบไม่มีแย่งกันไม่มีคึกคืนบันเทิงจิตเลยจ้ะ นิ่งแบบนิ่งจริงๆอ่ะ นิ่งจัดเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก ไปน้ำหนักมันเหียนะ เป็นการให้อาหารปลาที่ ดูมีสมาธิ <laughs> ปลาเหมือนทำสมาธิอยู่ฉันกินไปหรือยังนะ ฉันต้องค่อยๆกินอย่างนี้ นี่ด้านข้างสะพานที่เดินเข้าไปที่ พ่อปู่แม่ย่าค่ะนี่สวยเลย น้องตัวใหญ่จัง
ขอถามเลย มันสามารถตกปลา
นี่ หนูลูก
ไม่สามารถตก
อยู่นิ่งๆ จะกระโดดใส่ไหมจ๊ะ
เสียนั้นน่ะทำไม
นี่อยู่ที่ตลาดต้นตาลจ้า ตลาดนัดใหญ่ใจกลางเมืองขอนแก่น ตลาดที่กล้าเคลมเลยว่าของกินเยอะติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ ของกินเยอะมาก มาทีไรก็ต้องได้แวะนะคะ ตลาดต้นตาลเดี๋ยวพาไปดูกันว่าไม่ได้มาตั้ง2-3 ปีมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ ที่แน่ๆลานจอดรถคือจอดได้เป็นพันสองพันคันเลยมั้งเยอะมากเลยจ้ะ เดี๋ยวของกินกันนะ นี่เลยค่ะยำกุ้งสดหอยแครงแซ่บซีดจากร้านยำสดิ้งโอ้โหน่ากินมากน้ำลายไหลแล้ว ไปต้องเริ่มกินแล้วล่ะ แล้วก็อีกจานหนึ่งนะคะก๋วยจั๊บสูตรโบราณค่ะ ร้านนี้เขาผัดน้ำซุปไม่ใช้น้ำมันนะ แล้วก็นี่หมูสะเต๊ะอร่อยสดสด ถือเฉยๆแล้วกดแล้ว ย้ำมาแล้วกดแล้ว ปิดท้ายด้วยแตงโมปั่นคลาสสิกสุดจ้ะ อิ่มแล้วจ้าตามสูตรต้องเดินย่อยหน่อยโอ้ยตลาดใหญ่มาก เดินพอเป็นพิธีแหละ เดินหมดไม่ไหวนะ ไปหาเดินเที่ยวกัน ที่นี่คึกคักมากค่ะ ลานเบียร์ก็คือหลายลานมาก แล้วก็ร้านอาหารเยอะมาก แล้วร้านอาหารเปิดใหม่ก็เยอะมาก ที่สำคัญขายดีทุกร้าน ที่นี่เหมือนชลบุรีอย่างหนึ่งก็คือชอบกินปิ้งย่าง <laughs> ขายดีทุกร้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านติดมัน ร้านบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ ร้านชาบู ขายดีมาก แล้วก็นี่ชอบความตั้งอกตั้งใจจัด display ของเขา สวยทุกเทศกาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลที่คึกคัก หรือว่าไม่คึกคักก็ตามแต่ มาที่นี่ต้องแวะมาให้ได้เลยนะคะ ตลาดต้นตาลจ้ากลางเมืองขอนแก่นเลย เช้านี้ 17 องศาที่พิมายจ้า นี่นอนอยู่ข้างๆนี่เมื่อคืนมานอนแถวนี้เลยค่ะ อยู่ข้างๆปราสาทหินพิมายเลยค่ะ เช้าเดินมาได้เลย โอ้ แดดแรงมาก แต่ว่า 17 องศาแล้วจ้ะชุดกันหนาวต้องจัดเต็มมากเลย ตอนดูในกรมอุตุก็ 30 กว่านะ ทำไมพอมาจริงแล้วมันเหลือ 10 กว่าล่ะ อากาศดีมาก แล้วก็พิมายสวยมากเลยค่ะ ที่เดิมที่มาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งนะ อันนี้เดี๋ยวพาไปเดินเล่นตลาดตอนเช้าด้วยนะคะ ข้างๆปราสาทหินพิมายนี่แหละ นี่สวย จ้า ซาลาเปา เต้าหู้ เต้าหู้ไม่ได้ซื้อซื้อแต่ซาลาเปา อร่อย เต้าหู้ไม่ได้ซื้อค่ะซื้อแต่ซาลาเปา ต้มโก อร่อย อร่อย ตลาดเล็กๆยามเช้าจ้าบรรยากาศได้สุดๆ แค่นี้แหละแค่นี้ก็ฟินแล้ว อากาศแค่นี้แหละค่ะแค่นี้ก็ฟินแล้วตลาดยามเช้าเล็กๆไปซื้อของกลับไปกินกันไหม ตลาดเช้า มีร้านโจ๊กประมาณ 3-4 ร้านขายดีทุกร้านเลยค่ะและนี่อร่อยมากหมูปิ้ง หอมกลิ่น ในตำนานเลยหอมมากค่ะอร่อยมากเลยไม่น่าเชื่อ หมูปิ้งจ้ะ เดินเลาะ กำแพง อันนี้เรียกอะไรไม่รู้อ่ะ ดีมากเลยอากาศดีด้วยของกินอร่อยด้วย เลิศ ฉันต้องได้กินกาแฟจ้ะ นี่เลยมีทั้งกาแฟและก๋วยเตี๋ยว มีเต้าถึง มาถึงประตูเมืองอีสานนะคะ ที่นี่พลาดไม่ได้เลยจ้าต้องมากราบเท้าย่าโมนะคะ ก่อนจะกลับบ้านค่ะ <laughs> ตอนมาไม่ได้มากราบนะคะ ก่อนกลับงั้นเราไปกราบเท้าย่าโมกันนี่ดอกไม้พร้อม โอ้โหแดดแรงมากจ้ะแต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ แต่จะไม่เย็นเท่าที่ขอนแก่นแล้วนะ นี่เขาก็มีเทศกาลตรุษจีนตกแต่งประดับประดา องค์นี่ แม่ย่าสวยเลยดูสีรอบๆไปค่ะ กราบย่าโมกัน นี่กราบย่าโมเรียบร้อยแล้วค่ะ มาอีสานยังไม่ได้ทานส้มตำสักมื้อเลย ไปหาส้มตำอร่อยๆทานกันดีกว่านะ โคราชมาโคราชทั้งทีตำโคราชก็ต้องเข้าไหมล่ะ ไปจ้ะไปจ้ะ หาตำโคราชทานกัน เดี๋ยวจากแม่ย่ามานิดเดียวค่ะ ร้านนี้ดั้งเดิมด้วยไก่ย่างสืบสิริคนเยอะมากเลย ไป ลองดู ร้านไก่ย่างสืบสิริค่ะ อิ่มอร่อยทุกอย่างนี่ เหลือจ้ะเดี๋ยวใส่ถุงไปทานต่อนะคะ นี่เขาได้รางวัลมิชลินไกด์10 ร้านแนะนำจังหวัดโคราชเมื่อปีที่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยสตรอเบอรี่ที่ซื้อเมื่อสักครู่นี้ลูกใหญ่มากเลย คุณป้าเหมือนจะเป็นเจ้าของสวนเองจ้ะมาจากเขาใหญ่ ดี ร้านไก่ย่างสืบสิรินะคะ อยู่บนถนนสืบสิริเลยค่ะ เลยสถานีรถไฟมานิดเดียว หลุดจากแยกไฟแดงก็เจอเลยค่ะ อร่อยมากสมกับเป็นร้านแนะนำมิชลินไกด์จริง ๆ ค่ะ ไปต่อไปป้ายต่อไปกันเลยดีกว่านะ ตามสไตล์เลยจ้ะ ไปถึงไหนก็ต้องมาจบที่ตลาดไทยสามัคคีวังน้ำเขียวค่ะ มาดูผลไม้ผักสด อันนี้น่าจะเป็นหน้าเสาวรสนะคะ แล้วก็องุ่นเพียบ สตรอเบอรี่ก็มีอยู่ค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งพวกไวน์องุ่น ก็เยอะเหมือนเดิมค่ะแบบนี้แล้วก็มีมันหนึบ ก็คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ของฝากมัน หลากสี สีเทา สีม่วง ชาโคล ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นอันนี้ <laughs> สเกต
100 บาทบอกพี่
แพ็กเกจดูดีมากเลย <laughs> สวรสเยอะเลยค่ะ แล้วก็พุทราพุทรานมสดเพียบเลย คงจะได้อะไรบ้างล่ะค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ลากันที่นี่เลยค่ะ ตลาดไทยสามัคคี แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่า EP หน้าตั๊กก้าพาไปจะพาไปเที่ยวไหนนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย